ลำดับถัดไปจะเป็นการบรรยายในหัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือวัดทางธรณีเทคนิคในงานอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ จะบรรยายโดยคุณสุวัฒน์ ศรีวงศ์นะครับ กรรมการบริหารและก็นักธรณีอาวุโส จากบริษัทวิศวกรรมธรณีและฐานรากจำกัดนะครับ คุณสุวัฒน์นะครับจบปริญญาตรีจาก มหาวิทยาลัยขอนแก่นทางด้านเทคโนโลยีธรณีนะครับ ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับปัจจุบัน ท่านดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหาร แล้วก็นักธรณีวิทยาชำนาญการอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ประสบการณ์ทำงานเนี่ย ยี่สิบ กว่าปีนะครับในงานด้านการสำรวจแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลทางด้านธรณีวิทยาธรณีเทคนิค นะครับ งานสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับงานพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลระบบสาธารณูปโภคจากน้ำบาดาล รวมถึงงานติดตั้งตรวจวัด แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลทางธรณีเทคนิคนะครับ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> มาเลเซียลาว แล้วก็ตะวันออกกลางท่านก็เคยไปมาแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญคุณสุวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายให้มาบรรยายเรื่องเครื่องมือวัดทางธรณีเทคนิคกับงานอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ก็ผมจะกล่าวโดยรวมแล้วก็ ไม่ได้ลงลึกมากนะครับ แต่ก็จะ เ เริ่มหัวข้อที่เราจะนำเสนอ นี่ครับ ก็จะมีขั้นตอนโดยรวมของ งานก่อสร้าง แล้วก็ เทคโนโลยีรวมไปถึงเครื่องมือวัดทางธรณีเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็การนำไปใช้ในงานอุโมงค์ แล้วก็มี case study ของ การติดตั้งเครื่องมือในโครงการ เอ็ม อาร์ ที Project เนี่ยนะครับ แล้วก็ โครงการในอนาคตที่งาน Instrument จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เริ่มแรกนะฮะเรามาดูก่อนว่าโครงการหนึ่งที่จะ โครงการโครงการหนึ่งที่ มีการก่อสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาจะเริ่มจากตรงไหน ก็เริ่มมาจาก feasibility study ก่อน การศึกษาเบื้องต้นความเหมาะสมเบื้องต้นนะครับ เมื่อผ่านการศึกษาส่วนนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูต่อก็คือมีการ planning แล้วก็จะมีการ ศึกษาในส่วนของ geologic mapping ไม่ว่าจะเป็น geophysics investigation สำหรับงานที่จะก่อสร้างนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงทางด้าน geotechnical investigation ต่างๆนะครับ แล้วก็เมื่อเราได้ข้อมูลเหล่านี้มา เราก็จะมาทำการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทำโมเดล ทำภาพตัดขวางของทางธรณีวิทยา แล้วก็ในส่วนนี้ ก็จะมี ผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือ Geotechnical Expert เข้ามาวิเคราะห์มาให้คำแนะนำ จากนั้นก็ทำการวิเคราะห์ Finite Element Stability แล้วก็หาพารามิเตอร์ต่างๆ ก็ทำ Detail Design แล้วก็หาผู้รับเหมาแล้วก็ก่อสร้าง ก็ส่วนหนึ่งก็คือในช่วงก่อสร้างเนี่ยก็จะมีการติดตั้ง เครื่องมือวัดทางธรณีเทคนิค แล้วก็เพื่อที่จะ <coughs> ดูด้าน Safety แล้วก็ ทำ Design Verification ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง ตัวดีไซน์นะครับ เรามาดูกลุ่มของเครื่องมือ หลักๆ จะมีประมาณ หก กลุ่มนะครับ ที่แบ่งได้ ก็จะขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ที่เราต้องการ ก็อย่างเช่นถ้าเราต้องการพวก water pressure pore pressure เนี่ยเราก็จะใช้กลุ่มของ piezometer แล้วก็ pressure transducer ถ้าเป็น horizontal movement หรือ vertical movement เนี่ยเราก็ใช้ tiltmeter กลุ่มของ inclinometer แล้วก็ pendulum ในส่วนของ deformation displacement เนี่ยเราก็จะดูในส่วน แล้วก็จะเลือกใช้เครื่องมือในส่วนของที่เป็น extensometer แล้วก็ joint หรือ crack meter นะครับ ถ้าเป็น ground structure loads ก็จะใช้อุปกรณ์ในส่วนของ load cell แล้วก็ pressure cell ครับถ้าเป็น soil settlement ก็จะเป็น settlement gauge ซะส่วนใหญ่ถ้าเป็น stress strain ก็พวก stress meter strain meter นะครับ เรามาดูว่ากลุ่มของข้อมูลเหล่านี้ กลุ่มของเครื่องมือเหล่านี้ นำมาใช้ในงานอุโมงค์ ในลักษณะไหนได้บ้างนะครับ เราก็จะมาดู ในส่วนของงานอุโมงค์เนี่ยที่ สิ่งเครื่องมือวัดทางธรณีเทคนิคที่นำไปใช้เนี่ยก็ หลักๆเนี่ยก็จะมี conve ตัว convergence system นะครับที่ใช้เพื่อที่จะวัด movement ของอุโมงค์ ในส่วนของ ก็จะมี load cell strain gauge pressure cell เพื่อที่จะวัดตัว pressure cell เนี่ย ก็จะวัด แรงที่เกิดขึ้นระหว่าง lining ของอุโมงค์กับในส่วนของ rock cover หรือ soil cover นะครับผม ในส่วนนี้ อันนี้ก็จะเช่นกัน ก็จะมี มีการติดตั้งตัว accelerometer เพื่อที่จะวัดแรงสั่นสะเทือนในงานในการทำงาน แล้วก็ตัว ตัวไอ้ piezometer นะครับ เพื่อที่จะ control ตัว pore pressure ที่จะมีผลต่ออุโมงค์ในงานขุดเจาะ แล้วก็ อีกหลักๆ อีกตัวหนึ่งที่เขาติดตั้งกันก็คือตัว rod extensometer เพื่อที่จะวัด relative displacement ของตัว lining กับตัว rock หรือ soil cover นะครับ ในส่วนบนก็สำคัญ เมื่อเราเจาะอุโมงค์ผ่าน บ้านเรือนหรือ structure ต่างๆเนี่ยเราก็ควรที่จะวัด พฤติกรรมของ surface ด้วย ก็จะมีการติดตั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็น settlement gauge ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อี แอล บี ไม่ว่าจะเป็น tiltmeter หรือ settlement point ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความสำคัญในการเมื่อเจาะอุโมงค์ผ่าน structure เหล่านั้นเข้าไป อันนี้ก็เป็นขบวนการในการติดตั้งแล้วก็ตรวจวัดเครื่องมือ เมื่อเราต้องการทราบพารามิเตอร์ต่างๆ เรารู้พารามิเตอร์ต่างๆ แล้วเนี่ย เราก็เลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับพารามิเตอร์นั้นๆ แล้วก็ทำการติดตั้งตรวจวัด แล้วก็ส่งผ่านข้อมูลเพื่อที่จะไปวิเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์แบบ manual หรือวิเคราะห์โดยใช้ automatic หรือ web page หรือ web based นะครับในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย เราต้องตรวจสอบว่าข้อมูลที่เราได้มามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหน สิ่งที่เราตรวจสอบกันเนี่ย ก็จะเริ่มจากเครื่องมือต่างๆ ที่เราติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย มันมีความเหมาะสมไหมทำงานได้เหมาะสมหรือเปล่า คนที่ไปวัดเนี่ยอยู่ในสภาพที่ที่พร้อมที่จะทำงานไหมนะครับ <coughs> ในส่วนนี้ก็มาดูด้าน Signal ด้วย Signal ของเครื่องมือที่ส่งเข้ามาเนี่ยเหมาะถูกต้องไหม แล้วก็รวบรวม Data ได้เพียงพอหรือเปล่า แล้วก็มีสิ่งรบกวนขณะที่ทำการตรวจวัดหรือเปล่า เช่นกำลังขุดเจาะหรือทำงานเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปตรวจวัดในส่วนนั้น อันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เช็ค work condition operative condition ต่างๆ หลังจากนั้นก็เช็คข้อมูลแล้วก็ส่งข้อมูลไปที่ระบบ นี่ก็เป็น <coughs> ตัวตัวระบบ Database System ของโครงการที่เราทำใน เอ็ม อาร์ ที Project นะฮะ Blue Line Extension Contract ทู ก็จะเป็นซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มตัวหนึ่ง แล้วก็เก็บเข้าไปใน Database หลังจากนั้นก็ตัวนี้ก็มีหน้าที่ตรวจเช็คข้อมูลทำการวิเคราะห์ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นแบบ Real Time หรือ Semi Real Time หรือจะเป็นแบบ Manual แล้วก็จะสามารถ present ข้อมูลได้ อันนี้ก็คือกลุ่มของ Instrument ต่างๆ ที่อยู่ในโครงการนะครับ เรามาดูว่าในระบบ Automatic System เนี่ยในแต่ละระบบเนี่ยจะมีตัวเริ่มมาจากที่ข้อมูลที่จะเป็น Data Logger ที่จะเป็นแบบ Manual หรือจะเป็นแบบ Real Time แล้วก็มีการส่งผ่านข้อมูลไปในระบบของ จี เอส เอ็ม Modem หรือว่าจะเป็น Fiber Optic หรือจะเป็นตัวสายสัญญาณแบบอื่นๆ แต่ข้อดีของตัว จี เอส เอ็ม เทคโนโลยีเนี่ยก็คือขณะนี้เนี่ย สัญญาณโทรศัพท์เนี่ยครอบคลุมมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ สามารถที่จะส่งผ่านได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว fiber optic หรือตัวสายสัญญาณที่เป็นแลนเนี่ย ก็จะมีข้อจำกัด คือจะ ต้อง มี repeater ทุกๆหนึ่งกิโลเมตรอะไรลักษณะนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เลยจะมีความสะดวก เพราะว่า ตัว Data Packet ที่ส่งผ่านเข้าไปเนี่ย มันมี ไฟล์ ที่เล็ก แล้วก็สามารถส่งได้เร็ว เรามาดูไดแกรมของ Data Transmission นะครับ ก็เริ่มจากเราเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นแบบ manual หรือเป็นแบบ automatic แล้วก็จะส่งผ่านเข้าไปที่ระบบ จี เอส เอ็ม เข้าไปที่สถานี เข้าไปที่ Database แล้วก็เก็บไปใน Database นะฮะ เก็บเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็เก็บใน Database อันนี้ก็เป็นไดแกรมของข่าว เรามาดูข้อดีของ การมีระบบ Monitoring System ที่ดีนะครับ แน่นอนว่า มันมี cost หรือค่าใช้จ่ายในการ implement instrument แล้วก็ระบบ monitoring ที่ดี แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยก็คือ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเรามีระบบเนี่ยเราสามารถที่จะ เพิ่มความมั่นใจในในด้านความปลอดภัย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็น ความปลอดภัยของคนงาน หรือพนักงานที่ทำงานอยู่ที่นั่น แล้วก็รวมถึงชุมชนข้างๆ รอบๆโครงการนะครับผมก็จะเพิ่มในระดับตัวนี้ได้ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่น ในโครงการได้ นะครับ เมื่อเรามีความปลอดภัยสูง มีคุณภาพ ที่ดี ก็เนื่องจากว่าถ้าเรามีระบบ monitoring system ที่ดีเนี่ยเราสามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆที่ที่ได้จากเครื่องมือที่ตรวจวัดมาเนี่ย แล้วก็พบว่าถ้าเกิดมันมีข้อบกพร่องหรือ สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หรือ เราพบว่าดีไซน์อาจจะไม่เหมาะสมในบางส่วนในงานก่อสร้างเนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ทันเวลานะครับผมก็จะ เพิ่มคุณภาพของงานก่อสร้างได้ เรื่อง cost ก็เหมือนกันนะครับโครงการโครงการหนึ่งถ้าเกิดมีถ้าเกิดเราไปดูใน risk management แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีการป้องกันตัวนี้เนี่ย อาจจะเกิดการวิบัติของโครงสร้างต่างๆ ซึ่งค่าใช้จ่ายในแต่ละ ครั้งเนี่ยอาจจะสูงถึง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าโครงการทั้งหมด แต่ว่าถ้าเกิดเราติดตั้งเครื่องมือทางธรณีเทคนิค หรือ เรามีระบบ monitoring system ได้ดีเนี่ยค่าใช้จ่ายก็อยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ของโครงการ นี่ก็เราจะสามารถ ป้องกันอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นได้ หรือไม่สามารถที่จะมาจัดไปได้ แต่ว่าเราก็ลดให้มันอยู่ในวงจำกัดได้ ตัวนี้ก็จะ save ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ แน่นอนครับ ถ้าไม่มี การวิบัติของโครงสร้างต่างๆเนี่ย ระยะเวลาเราก็สามารถที่จะก่อสร้างเป็นไปตามแผนได้นะครับผม แล้วก็ความรับผิดชอบทางด้านกฎหมายต่างๆ ไม่ว่าทางแพ่งหรือทางอาญา ตัวนี้ก็จะ เราก็ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ ก็ขอขอบคุณทางชงอาช่างที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในส่วนของ งาน Instrument ที่จะมา present ในวันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นโครงการที่เราได้เข้าไปทำงาน แล้วก็เข้าไปติดตั้งเครื่องมือวัดทางธรณีเทคนิค นี่ก็จะเห็น ว่าโครงการก็ความยาวของอุโมงค์นี่ประมาณ สองจุดหก กิโลเมตร ดังที่ทาง ท่านผู้ทรงคุณวุฒิของชอช่างได้กล่าวไปนะครับ อันนี้ก็คือ สน สถานีสนามชัย อิสรภาพ แล้วก็ Cut and Cover ลอดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็มีการติดตั้งเครื่องมือวัดทางธรณีเทคนิค ตั้งแต่ที่ สถานีแล้วก็ตลอดแนวของอุโมงค์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นซอย <coughs> ก็จะเป็น geologic section ภาพรวมของโครงการที่ที่เราเห็น สีฟ้าๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแนวอุโมงค์กับสีชมพู สีชมพูนี่ก็เป็นแนวอุโมงค์นะฮะก็จะมี ก็เริ่มจากอิสรภาพ นี่แม่น้ำเจ้าพระยา สนามชัย แล้วก็ วัด <coughs> วังบุรพาแล้วก็ วัดมังกรนะฮะ ก็มีสถานีตรงนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยอุโมงค์จะวิ่งอยู่ใน ทรายชั้นแรกของบางกอกเคลย์นะครับผม นี่ก็เป็น section ที่เราติดตั้งเครื่องมือ นี่เป็นสถานีสนามชัยนะครับผม ก็จะมีการติดตั้ง inclinometer ตามแนว D-wall นี่จะเป็นตัวจุดของ inclinometer นะครับผม จะเป็น ประมาณจุดนี้ ทั่ว ทั่วขอบของ D-wall นะฮะแล้วก็จะมี section ของ piezometer คือตรงนี้ piezometer แล้วก็ extensometer นะครับผมติดตั้ง ของอิสรภาพก็เช่นกันนะครับผม ก็จะมี section หลักๆ อันนี้เป็น piezometer กับ combine extensometer นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัว cut and cover ที่ท่าพระนะครับ ก็จะมีการติด instrument เช่นกัน ส่วนนี้ก็จะเป็น embedded strain gauge ที่ติดในตัว panel ของ D-wall นะครับ ในแนวอุโมงค์ ก็จะมีการติด section ของ instrument นะครับเพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็จะ พยายามจะติดให้ได้ อย่างมากที่สุดเพราะแต่ว่าเนื่องจาก ข้อจำกัด ทางด้านชุมชนต่างๆ แล้วก็สามารถที่ จะติดได้ตามแนวของถนนถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น section ของ array ของ instrument ที่ติดตั้งเข้าไป นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น extensometer ที่ติดอยู่เหนืออุโมงค์นะครับ บริเวณนี้ บริเวณนี้ อันนี้เป็น intervention shaft number สามนะครับผม อันนี้ก็เป็น settlement point ต่างๆ ที่ติด อยู่ข้างบน แล้วก็ก็จะมี จุดของ instrument ที่อยู่ข้างล่างด้วย ตามแนวอุโมงค์นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราติดตั้งไปนะฮะ แล้วก็ เรานำเข้าไปที่ Database แล้วก็มีการ แสดงผลออกมา ข้อดีก็คือเราสามารถที่จะดูได้ตลอดเวลา เท่าที่เราต้องการจะดูนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น hip stake แล้วก็ผลการตรวจวัดนะครับ ต่อไปก็จะเป็น rod extensometer ที่จะติด ตามแนวอุโมงค์แล้วก็เหนืออุโมงค์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผล ตรวจวัดออกมา อันนี้เป็น vertical inclinometer นะครับ ที่ตรวจติดตั้งแล้วก็ผลการตรวจวัดเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็น horizontal inclinometer ที่ติดใน pipe loop นะฮะที่ท่านรองรฟมได้กล่าวในช่วงเช้านะฮะอันนี้ก็จะเป็นผลของการตรวจวัดนะครับ inclinometer extensometer ตัวนี้เป็น magnetic extensometer นะครับที่ติดตั้ง ที่ติดตั้งไป observation well นะครับ piezometer นี้ติดก็ตลอดแนวอุโมงค์แล้วก็ที่ station ด้วยนะครับ Tiltmeter ตัวนี้ ก็จะติดตามบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่รอบๆแนวอุโมงค์นะครับผม ยาวตลอด สองจุดหก กิโลเมตรนะครับ ก็จะเลือกติดว่าจะติดตรงไหน ก็จะมี crack meter ติดตามผนังบ้านเรือน เพื่อที่จะดูว่า ขณะเจาะอุโมงค์ผ่านเข้าไปเนี่ยจะมีผลทำให้ มีรอยแยกเพิ่มขึ้น มีการทรุดตัวมากไหมอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น load cell ที่ติดใน temporary stud ที่ cut and cover นะครับผม strain gauge ติดใน segment คอนกรีต segment ของอุโมงค์แล้วก็ติดที่ D-wall panel นะครับ อันนี้ก็จะเป็น pressure cell เพื่อที่จะวัด pressure ระหว่าง soil cover แล้วก็ตัว segment ของอุโมงค์นะฮะ ก็จะเลือกติด มีการตรวจวัดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น real time system ติดที่วัดราชบพิตรนะฮะ ตรง บี เอส สิบสอง ฮะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือโครงการในอนาคตที่ เราอาจจะมีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องในงาน Instrument นะครับ ก็ คาดว่าปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็น่าจะ ได้สาย รถไฟฟ้าไป เกือบครบทุกสีนะครับผม ก็ คงขอ จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นแบบคร่าวๆเร็วๆนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณสุวัฒน์มากนะครับ ครับขอเรียนเชิญดรธนูอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายนะครับมอบของที่ระลึกให้กับคุณสุวัฒน์ด้วยครับ